Mitsubishi Delica ปี 2026 ถือเป็นการพัฒนาครั้งสำคัญในสายรถยนต์อเนกประสงค์และพร้อมลุยของ Mitsubishi ที่เป็นที่รู้จักในด้านความสามารถทั้งบนถนนทั่วไปและเส้นทางออฟโรด รุ่นใหม่ได้ถูกออกแบบใหม่เพื่อตอบสนองผู้ขับขี่ยุคใหม่ที่ต้องการทั้งความสะดวกสบายและสมรรถนะในรถยนต์อเนกประสงค์ Mitsubishi ให้ความสำคัญกับการปรับปรุงดีไซน์ภายนอก อัปเกรดเทคโนโลยีและเพิ่มประสบการณ์การขับขี่ทำให้ Delica ปี 2026 เป็นคู่แข่งที่น่าสนใจในกลุ่ม Crossover และ MPV ด้านดีไซน์ภายนอก Delica ปี 2026 มีความลู่ลมและทันสมัยมากกว่ารุ่นก่อนหน้า มาพร้อมเส้นสายที่คมขึ้นกระจังหน้าที่โดดเด่นและไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ให้ลุคแข็งแกร่งและพรีเมียม โครงสร้างตัวถังโดยรวมถูกปรับปรุงเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันและความมั่นคง ขณะที่ความสูงใต้ท้องรถที่เพิ่มขึ้นยังคงทำให้สามารถลุยเส้นทางออฟโรดได้ Mitsubishi ยังใส่ใจรายละเอียดอย่างราวหลังคา ล้ออัลลอยดีไซน์สวยและชิ้นแต่งตัวถังที่เน้นบุคลิกออฟโรดพร้อมความหรูหราที่เหมาะกับการใช้งานในเมือง ภายในห้องโดยสาร Delica ปี 2026 มีความกว้างขวางและใช้งานได้จริง ออกแบบมาเพื่อความสะดวกสบายและการใช้งาน High Quality Material ถูกใช้ทั่วทั้งห้องโดยสารการจัดวางเน้นผู้ขับขี่แต่ยังยืดหยุ่นพอสำหรับผู้โดยสารและสัมภาระ การจัดที่นั่งสามารถปรับได้หลายรูปแบบ รวมถึงเบาะหลังเลื่อนและพับได้ เพื่อความสะดวกในการปรับเปลี่ยนตามจำนวนผู้โดยสารหรือพื้นที่เก็บของ ความสะดวกสบายประกอบด้วยระบบควบคุมอากาศอัตโนมัติ เบาะรองรับสรีระและวัสดุกันเสียงเพื่อให้การเดินทางยาวนานเงียบและผ่อนคลาย ห้องโดยสารยังมีช่องเก็บของหอลายจุด ที่วางแก้วและพอร์ต USB ทำให้สะดวกสำหรับครอบครัวและนักเดินทาง เทคโนโลยีมีบทบาทสำคัญใน Delica ปี 2026 โดยมาพร้อมระบบ Infotainment ทันสมัยมีหน้าจอสัมผัสการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนและระบบนำทางช่วยให้ผู้ขับขี่เชื่อมต่อกับโลกภายนอก รับข้อมูลแบบเรียลไทม์และเพลิดเพลินกับความบันเทิงขณะเดินทาง Mitsubishi ยังติดตั้งฟีเจอร์ช่วยเหลือผู้ขับขี่และความปลอดภัย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบปรับได้ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติ ระบบตรวจจับจุดบอดและกล้อง 360 องศา เพื่อมอบความมั่นใจและความปลอดภัย ขุมพลังของ Delica ปี 2026 มีหลายตัวเลือกขึ้นอยู่กับตลาดและรุ่นย่อย เครื่องยนต์ถูกออกแบบเพื่อสมดุลระหว่างกำลัง ประสิทธิภาพและความเชื่อถือได้บางรุ่นมีเทอร์โบชาร์จสำหรับผู้ที่ต้องการสมรรถนะเพิ่มสำหรับการลุยออฟโรดหรือบรรทุกหนัก เครื่องยนต์จับคู่กับเกียร์ตอบสนองได้ดี ทั้งแบบอัตโนมัติและเกียร์ธรรมดา เพื่อตอบสนองความต้องการขับขี่ที่หลากหลาย รุ่นขับเคลื่อน 4 ล้อยังมีให้เลือก เพื่อเพิ่มแรงยึดเกาะและความมั่นคงบนพื้นผิวที่ท้าทายทำให้ Delica เหมาะกับการผจญภัยออฟโรดและสภาพอากาศที่ไม่เอื้ออำนวย ระบบช่วงล่างถูกปรับให้ซับแรงกระแทกและให้การขับขี่ที่นุ่มนวลโดยไม่ลดทอนการควบคุม ไม่ว่าจะบนทางหลวงถนนในเมืองหรือเส้นทางไม่ลาดยาง ประสิทธิภาพการประหยัดน้ำมันดีขึ้นเมื่อเทียบกับรุ่นก่อนหน้า Mitsubishi ปรับปรุงสมรรถนะเครื่องยนต์และลดน้ำหนักในบางจุด ส่งผลให้ประหยัดน้ำมันได้ดีขึ้นโดยไม่ลดทอนกำลัง ทำให้ Delica ไม่เพียงแต่เหมาะสำหรับการผจญภัย แต่ยังเป็นตัวเลือกที่ใช้งานได้จริงสำหรับการเดินทางประจำวันและการเดินทางไกล ด้านฟีเจอร์ Delica ปี 2026 มาพร้อมระบบไฟทันสมัย เช่นไฟหน้าและไฟท้าย LED ไฟวิ่งกลางวันและไฟตัดหมอกเพื่อเพิ่มทัศนวิสัยและความปลอดภัยในทุกสภาพการขับขี่ นอกจากนี้ยังมีฟีเจอร์ความสะดวกสมัยใหม่ เช่นระบบปลดล็อกอัจฉริยะปุ่มสตาร์ทไฟฟ้าเบาะปรับไฟฟ้าและระบบควบคุมอากาศอัตโนมัติเพิ่มความสะดวกสบายและความง่ายในการใช้งาน Delica ปี 2026 ยังเน้นเรื่องการเชื่อมต่อและระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับการเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนผ่าน Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้สามารถเข้าถึงแอปเพลงและระบบนำทางได้อย่างราบรื่นบางรุ่นมีระบบเสียงพรีเมียมเพื่อคุณภาพเสียงที่ดียิ่งขึ้น นอกจากนี้ยังมีพอร์ต USB หลายช่องรองรับการชาร์จไร้สายและการเชื่อมต่อบลูทูธทำให้ผู้โดยสารสามารถเชื่อมต่อและเพลิดเพลินได้ตลอดการเดินทาง ความผสมผสานของความสะดวกสบาย ความทันสมัย และความอเนกประสงค์ทำให้ Delica ปี 2026 เป็นรถที่เหมาะทั้งการเดินทางประจำวัน การท่องเที่ยวระยะไกล และการผจญภัยออฟโรด สำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถจากตลาดญี่ปุ่น Delica ปี 2026 นำเสนอความลงตัวระหว่างดีไซน์สมรรถนะ และฟีเจอร์ทันสมัยที่นักสะสมและผู้รักการผจญภัยต่างต้องการ การออกแบบที่แข็งแกร่งห้องโดยสารกว้างขวาง และเทคโนโลยีล้ำสมัยทำให้เป็นตัวเลือกที่น่าสนใจในกลุ่มรถของ Mitsubishi ไม่ว่าจะขับในเมืองหรือลุยเส้นทางห่างไกล Delica ให้ความเชื่อถือได้สมรรถนะและความสะดวกสบายอย่างเท่าเทียม การผสมผสานระหว่างดีไซน์ทันสมัย ฟีเจอร์ใช้งานจริง และความพร้อมลุยออฟโรดทำให้เป็นหนึ่งในรถเด่นของ Mitsubishi ในปี 2026 สำหรับผู้ชมที่ต้องการติดตามการเปิดตัวรถ JDM รุ่นใหม่รีวิวและฟีเจอร์ละเอียดของรถเช่น Mitsubishi Delica การสมัครสมาชิกช่อง JDM AUTOS เป็นสิ่งที่แนะนำช่องนี้ให้ข้อมูลเชิงลึกอย่างละเอียด ความเห็นจากผู้เชี่ยวชาญและรีวิวจริงที่เหมาะกับทั้งผู้ชมทั่วไปและนักรักรถ ด้วยการครอบคลุมสเปคสมรรถนะและรายละเอียดการออกแบบทำให้ผู้สมัครสมาชิกได้รับข้อมูลครบถ้วนก่อนตัดสินใจซื้อหรือติดตามรถญี่ปุ่น ด้วยการสมัครสมาชิกผู้ชมจะได้รับการแจ้งเตือนสำหรับคลิปใหม่ๆทำให้ไม่พลาดข้อมูลล่าสุดในโลกรถยนต์ JDM ไม่ว่าจะเป็นแฟน Mitsubishi หรือสนใจเทรนด์รถพร้อมลุยช่อง JDM AUTOS ให้ข้อมูลที่น่าเชื่อถือและครอบคลุม โดยรวมแล้ว Mitsubishi Delica ปี 2026 เป็นรถอเนกประสงค์มีสไตล์และสมรรถนะที่ตอบสนองความต้องการของผู้ขับขี่หลากหลายกลุ่ม การผสมผสานระหว่างดีไซน์ทันสมัย เทคโนโลยีล้ำหน้าความพร้อมลุยออฟโรดและห้องโดยสารกว้างขวางทำให้ตอบโจทย์ครอบครัวนักผจญภัยและผู้ชื่นชอบรถได้อย่างลงตัวด้วยสมรรถนะที่ดีขึ้นการประหยัดน้ำมันและความสะดวกสบาย Delica ยังคงรักษาชื่อเสียงของ Mitsubishi ในการผลิตรถยนต์ที่เชื่อถือได้และมีนวัตกรรมสำหรับรีวิวละเอียดสเปคครบถ้วนและอัปเดตเกี่ยวกับรุ่นนี้และรถญี่ปุ่นอื่นๆ การสมัครสมาชิก JDM AUTOS เป็นวิธีที่ยอดเยี่ยม